สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเช้าวันอังคารที่ 13 นะครับ ถึงเวลาตามกำหนดเดินทาง 13 วันอังคารก็เลข 3 ใส่เลข 3 เมื่อคืนมีพี่ท่านหนึ่งก็บอกว่าคุณโกโก้ครับ มาจริงๆนะบ้านเลขที่ที่วันที่ 11 ที่ผม วันอาทิตย์ที่ 11 ที่ทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความเป็นมงคล 62 หมู่ 9 629 เขาบอกว่าเขาได้รหัสไปลาว อะไรเมื่อคืนลาว 928 สีอะไรผมไม่รู้นะเมื่อคืนไม่ได้วุ่นวายกับตัวเลขเลย 62 หมู่ 629 บินไปละ 2992 นะครับก็ดีใจด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราตั้งใจทำด้วยความเป็นมงคล ผมบอกว่าขนาดผมครึ่งผีครึ่งคนนะครับย้ำแล้วย้ำอีกว่าโกโก้พ่อมดน้อยครึ่งผีครึ่งคนทำอะไรที่เป็นมงคลหลายท่านก็จับประเด็นไปก็มีโชคมีลาภ แล้วถ้า สูงสุดของในศาสนาพุทธเราล่ะครับเรียกว่าพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระศาสดา แล้วพระองค์เทศสอนอะไรไว้แล้วถ้าเราทำตามทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยกายวาจาใจความเป็นมงคลนั้นจะเกิดขึ้นกับเรามากน้อยเท่าไหร่คิดเอานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราทำเนี่ยถ้าเราใช้หลักอิทธิบาทสี่ คำว่า ครั้งหนึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวาระสุดท้ายก่อนปรินิพพาน พระองค์ตรัส บอกพระอานนท์ว่าพระอานนท์รู้ไหมพระตถาคตนี้ได้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างบำเพ็ญทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยอิทธิบาทสี่อันสมบูรณ์ จะอธิษฐานอยู่เป็น120 ปีก็ย่อมได้ พระองค์ตรัสบอกว่าพระองค์ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่ก็คือ ฉันทะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยฉันทะก็คือความพอใจ ความพอใจไม่พอต้องเป็นวิริยะก็คือทำด้วยความภาคเพียร ฉันทะวิริยะและก็จิตตะทำด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมที่อยากจะทำสิ่งนั้นแล้วก็วิมังสา ทำแล้วก็ปล่อยวางด้วยความเป็นกลางอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ผมก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความพอใจ พอใจไม่พอเราต้องทำด้วยความวิริยะอุตสาหะเต็มที่หรือยัง ทำเต็มที่แล้วก็ทำด้วยจิตตะด้วยความใส่ใจแล้วก็ปล่อยวางอะไรจะเกิดก็เกิด หลักธรรมข้อนี้นะครับอิทธิบาทสี่เราสามารถใช้ได้กับทุกๆสิ่งทุกอย่าง เหมือนเราจะสวดมนต์ไหว้พระเราต้องมีฉันทะมีความพอใจก่อนนะครับเราต้องมีความพอใจในการที่จะเข้าไปสวดมนต์ไหว้พระในการที่จะทำสมาธิต้องมีฉันทะแล้วก็ทำด้วยความภาคเพียรทำด้วยการใส่ใจแล้วก็ทำด้วยความปล่อยวางทุกสิ่งอย่างถ้าทำดีแล้วก็ปล่อยวางเหมือนบางท่านทำอาหารขายทำส้มตำขายแล้วก็ทำด้วยความพอใจกิริยาอาการทุกอย่างที่เราทำทำด้วยความพอใจเต็มที่อย่างถ้าท่านไปดูในช่องโกโก้พ่อมดน้อยนะครับก็จะมีความเพี้ยนปัญญาอ่อนเยอะแยะ ก็ทำด้วยความตั้งใจแบบปัญญาอ่อนคำทำนายคำพยากรณ์จะแม่นหรือไม่แม่นอีกเรื่องนึงแต่คนเข้าไปดูแล้วก็ถ้าแอบยิ้มขำๆก็แสดงว่าความทุกข์ภายในใจก็จะเบาลงนิดนึงโลกมนุษย์มีแต่ความทุกข์ความวุ่นวาย ถ้าไปทำนายบอกว่าคุณจะมีความทุกข์คุณจะมีหนี้คุณทำอะไรก็ยังไม่ผ่านพ้น กำลังใจมันก็ห่อเหี่ยวหลายท่านบอกว่าใจฟูมากๆเลยค่ะจะแม่นหรือไม่แม่นก็ตามแต่ก็มีคนปัญญาอ่อนมานั่งขี้โม้ให้ฟังก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่เมื่อคืนก็มีอีกท่านหนึ่ง สักประมาณ 2:00 นเมื่อคืน ผม ได้ความรู้มากมายเลยค่ะในคำสอน คือจุดประสงค์คือมาสื่อสารท่านใดมีเวลาฟังก็ฟังเป็นเรื่องจริงธรรมะคือความจริงความจริงในธรรมชาตินี้ความจริงของความดีถ้าเราเอามาทำมันจะดีไหมผมเป็นเพียงผู้สื่อสารนะครับไม่ใช่เจ้าสำนักไม่ใช่เจ้าลัทธิใดทั้งสิ้นมาสื่อสารให้ดูให้เห็นว่าที่ทำไปแต่ละอย่างเพิ่งรู้จักกันยังไม่ถึงปีเลยนะยังไม่ถึงปีเลยนะแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นดีๆแล้วน้องคนหนึ่งก็บอกว่า หนูเก็บโกรธฝังใจไม่ปล่อยวางกับความรัก ที่เป็นความทรงจำที่ไม่น่าทรงจำ เป็นโหดร้ายผมบอกว่าถ้ามาครั้งแรกผมบอกว่าเราติดการจองจำจากความรู้สึกนะ ปลดปล่อยสิ่งที่จองจำออกไป ที่จองจำทุกข์ใจอยู่ไม่ใช่เพราะใคร เราเองทั้งนั้นที่จองจำความรู้สึกว่า เขาทำไม่ดีเราเป็นคนโกรธใครโกรธใครโมโหก็เกิดที่ใจเราทั้งนั้นเขาอาจจะรับรู้หรือไม่รับรู้เรื่องของเขาแต่เรื่องของเราคือเราต้องไม่เป็นไร อโหสิกรรมปล่อยไม่เป็นไร อ่ะถือว่าใช้กรรมร่วมกันไปอะไรก็ได้ เราก็เริ่มต้นใหม่คิดตอนนี้คิดดีความดีก็เกิดขึ้นที่ความคิดเราเราพูดดีตอนนี้ความดีก็เกิดขึ้น คิดดีเรื่อยๆก็จะทำให้เราพูดดีแล้วก็ทำดีมันเป็นสิ่งที่ จะต้อง ทำให้ได้เต็มที่นะครับทำให้ดีที่สุดเรียกว่าหลักธรรมของอิทธิบาท4สามารถใช้ได้กับทุกสิ่งอย่างเหมือนผมจะไปแล้วนะจะเดินทางแล้วแม่ก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวขอขี้โม้ก่อนแล้วก็ต้องมานั่งพูดถ้าคิดว่าเป็นเรื่องดีเราก็อยากจะสื่อสาร พี่ กินข้าวเสร็จหรือยัง โอเค แล้วทีนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับมีบางท่านคล้องพวงมาลัยกลางอากาศมาฝากถึงหัวหน้าแก๊งพี่เอกเขาร้องเพลงเพราะเขามีช่องของเขาก็ร้องเพลงพื้นบ้านเพลงลาวเพลงอะไรเขานี่แหละนะครับ เขาก็ร้องเพราะจริงๆ ผมก็จะมาร้องให้ฟังอยู่นะเดี๋ยวว่างๆแต่ว่าจะร้องให้จบเดี๋ยวจะไปหัดท่องเนื้อก่อนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้เราทำด้วยอิทธิบาท4นะครับทำว่าเต็มที่แต่ละคนผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ความทำด้วยความฉันทะฉันทะคือความพอใจถ้าเรามีความพอใจที่อยากจะทำให้มากที่สุดมันก็เป็นเรื่องดีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าการงานหรืออะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมจะมีกิจกรรมตลอดและให้ทำกิจกรรมส่วนตัวทำให้ พาแม่ทำนั่นทำนี่ เราก็หากิจกรรมขึ้นมาทำ ถ้าทำแล้วมันเป็นเรื่องดีก็อย่างเหมือนว่าถ้าไม่มีอะไรทำ ก็นำธรรมะมาทบทวนมาคิด ไม่ต้องคิดกับใครคิดกับตัวเองในตามหลักธรรมก็เรียกว่าธรรมวิจยะการเอาธรรมะเข้ามาสอบถาม ในดวงจิตเราว่าเราเป็นยังไงบางคนบอกว่าทำไมพูดธรรมะเก่งจังเลยทำไมไปท่องมาจำเหมือนไม่ได้ท่องไม่ได้จำไม่ได้จบนักธรรมอะไรทั้งสิ้นนะครับจบเบื้องต้นคือพระนวกาศที่เขาให้เรียนมา อยู่มานานแสนนานจะอาละวาดอะไรก็ไม่เอาไม่ชอบการแต่งตั้งอะไรแบบนั้นชอบเป็นอะไรแบบนี้ที่เป็นอิสระธรรมะไม่ได้การันตีอยู่ที่ว่าคุณได้วุฒินั้นวุฒินี้อะไรต่างๆ ธรรมะคือความเข้าใจเข้าใจมากน้อยก็แล้วแต่บุคคลแต่ผมเพียงนำมาสื่อสารนำมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับลองทำดูนะ ทำดีไม่ได้ใครนะครับได้ดีตัวที่เราทำเอง ผมก็มาแค่สื่อสารมาบอกองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสบอกพระอานนท์ว่า พระตถาคตก็เป็นเพียงผู้บอกผู้สอนนะส่วนการจะเอาไปทำปฏิบัติก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ที่มาบอกมาสอนมาแนะนำเรียกว่าเป็นความรู้ในทางธรรมะความรู้นี่ให้กันได้นะครับบอกกันได้แนะกันได้ แต่ปัญญาให้กันไม่ได้จริงๆนะครับปัญญาคือการไตร่ตรองรอบรู้พิจารณาบางทีบอกไปรู้ทุกอย่างแต่ไม่ทำก็อีกเรื่องนึงนั่นคือปัญญาให้กันไม่ได้ต้องเกิดจากกระบวนการ อบรมสั่งสอนสังเคราะห์ขึ้นมาเอง อันนั้นคือเรียกว่าปัญญา แต่ถ้าใครมีปัญญาทางธรรมเปรียบเหมือน ดอกบัวที่ หันหาแสง เราก็จะ ใฝ่หาในสิ่งที่ถูกต้องเอง เรื่องของจิตใจเป็นเรื่องเฉพาะตน เป็นเรื่องของนามธรรมหรือสิ่งที่มองไม่เห็น กายก็มองให้เห็น เรามีกายกับใจ เราเอาธรรมะมาควบคุมใจเพื่อให้ใจควบคุมกายไม่ให้พูดชั่วทำชั่ว ไม่ให้กายเราเป็นแบบนี้ ถ้าเราเป็นคนขี้เกียจหน่อย เราก็ต้องเอาธรรมะเอามาอบรมใจเราให้เราต้องทำแบบนี้ เราทำมากขึ้นนี่จะดีกว่าไหม เรามีความรู้ความสามารถมากขึ้นเนี่ยมันจะดีกว่าไหม เราทำได้แค่เท่านี้ ถ้าเราทำดีขึ้นไปมันจะยอดเยี่ยมไหม ก็ประมาณนั้นนะครับ เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นนะ เป็นเรื่องที่ดีไม่ได้ดีใครได้ดีตัวเราเอง การทำก็คือการมาอบรมจิตใจของเราให้ยกระดับสูงขึ้นสูงขึ้นเท่านั้นเอง ใจไม่ควบคุมกาย ใจปล่อยไปยังไงกายก็จะไปอย่างนั้น อันนั้นคือเป็นเรื่องจริงนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดคลิปนี้ผมเนี่ย ศึกษาแล้วก็ชอบอ่านแล้วก็มี ไปอ่านเจอ ผมเป็นคนที่บูชา ความรัก และก็ให้คุณค่าของความรักที่ดีๆทั้งนั้น ให้คุณค่า เพราะว่าถ้า เราเห็นคุณค่าคนที่เรารักเราและเรารักเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นนะครับ อย่างมีบทความรักบทหนึ่งในคำสอนของ ในบทของพระคริสต์ศาสนาคริสต์ ถ้าจำผิดก็ต้องกราบขออภัยนะครับว่า จำมาแค่จำได้ ความรักคือความเมตตา ไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ความรัก ไม่ปิติในความชั่ว แต่ชื่นชมยินดีในความดีเสมอ ความรัก ย่อมปกป้องคุ้มครอง ความรัก ไม่ความรักเนี่ยนะพูดไปพูดมาก็ลืม ความรัก คือความเมตตา ไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่ปิติในความชั่ว แต่ชื่นชมยินดีในความดีในความจริง ความรักย่อมคุ้มครองเสมอ แต่ความรักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ยิ่งใหญ่กว่านั้นเรียกว่า พระเมตตานะครับ เมตตาทำค้ำจุนโลกจริงๆ อย่างครูบาอาจารย์ผมหลวงปู่ผมบอกว่าเจ้าจะเอาทำไมแค่ความรักมันน้อย ความเมตตาสิยิ่งใหญ่กว่าความรัก จงให้ความรักที่ดีๆกับทุกๆคน แต่อย่าหาประโยชน์จากความรัก หลายท่านหาประโยชน์จากความรัก มีคนมารักมาชอบแล้วหาประโยชน์จากสิ่งนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะงดงามนะครับ จงอะไรนะ จงให้คุณค่าและทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เอาความรักเข้ามาทำให้เป็นประโยชน์ แต่อย่าหาประโยชน์จากความรัก พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรามีเมตตา และหลักเมตตาธรรมนี้ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกก็เป็นเรื่องดีจริงๆนะครับ ถ้าเรามีความรักความเมตตา บางคนว่าความเมตตาคืออะไรหนูไม่รู้ แล้วหนูมีใครรักสักคนไหม บางคนบอกหนูมีลูกค่ะ หนูรักลูกหนูมากเลยนะคะ รักแบบไหน รักมากมายทนุถนอม ถ้าเรารักมากมายแบบไหน พลังงานความรู้สึกที่เรากำลังรักลูกเรานั่นแหละ ถ้าเรามีคนมาโกรธมาเกลียดเรา แล้วก็พลังงานความรักนะ นึกถึงลูกเราแล้วก็เหมือนเขาเป็นลูกคนนึงนะ ที่เขายังคิดไม่ได้นะ ก็ต้องเรียกว่าแผ่กระแสจิตกระแสแห่งความรักกระแสความเมตตาว่าสักวันหนึ่งเธอจะคิดได้ สักวันหนึ่งเธอจะรู้ว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีมันไม่ถูกต้องก็ขอให้เธอมีสติปัญญาละกัน เราไม่ได้คิดอะไรกับเธอหรอกนะ เราก็จะแผ่เมตตาให้เธอ โลกมีศาสดาตถาคตอยู่ ทรงตรัสรู้เป็นอริยสัจ ทรงตรัสรู้อริยสัจเป็นอรหันต์ ข้ามวัฏฏะสงสารโดยมิหวั่น ประถมกาลแห่งพระพุทธองค์ สิ่งใดเล่าโลกคว้าไว้ได้ในพระหัตถ์ ห้ามลมพัด ห้ามน้ำไหล ห้ามใจลุ่มหลง เลือกเป็นจักรพรรดิของทรชน ข้ามสู่แวดวงล้อวงกรรมหมุนตามเรื่อยไป เงาโศกของผู้เสียสละ จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ โลกมีศาสดาตถาคตอยู่ ทรงตรัสรู้อริยสัจเป็นอรหันต์ ข้ามวัฏฏะสงสารโดยมีวัน ประถมกาลแห่งพระพุทธองค์ สิ่งใดเล่าโลกคว้าไว้ได้ในพระหัตถ์ ห้ามลมพัด ห้ามน้ำไหล ห้ามใจลุ่มหลง เลือกเป็นจักรพรรดิของทรชน ก้าวสู่แวดวงล้อวงกรรมหมุนตามเรื่อยไป เงาโศกของผู้เสียสละ เพลงพุทธานุภาพนะครับ ท่านใดอยากฟังก็ไปลองกดค้นหาดูสำหรับคลิปนี้ ทักทายตอนเช้านะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ